สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ VEE ONE Story นะครับสำหรับในวันนี้นะครับ เราจะพาทุกท่านมารู้จักกันกับ ห้า อันดับ นกน่าเลี้ยง ราคาหลักร้อยเท่านั้นครับอ่าก่อนอื่นนะครับ ต้องฝากไปกดติดตามให้กับช่อง VEE ONE Story ก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับเราเข้าใกล้ ห้าร้อย Subscribe แล้วนะครับอ่าแล้วบอกเลยนะครับว่าเมื่อไหร่ที่ครบ ห้าร้อย Subscribe เนี่ยเราจะมีกิจกรรมการแจกนกกันนะครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นนะครับ ฝากไปกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้กับเหมือง แล้วก็เหล่าสัตว์เลี้ยงที่บ้าน เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆให้กับท่านผู้ชมได้ดูกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราจะพาทุกท่านมารู้จักกันกับ ห้า อันดับนกน่าเลี้ยงราคาหลักร้อยเท่านั้นครับอ่าติดตามแล้วสิ เอ๊ะเป็นนกอะไรนะน่าเลี้ยงแล้วราคาแค่หลักร้อยนะครับอ่าอันนี้บางส่วนก็เป็นนกที่ที่บ้านก็เลี้ยงอยู่แล้วนะครับ ใช่ แต่ก็อาจจะเอามาพามาให้ดูแบบแค่ตัวสองตัวอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าใครสนใจหาข้อมูลเพิ่มเติมอะไรนะครับ ก็ลองเอาชื่อนกไป search ดูใน Facebook หรือว่าใน Google ดูได้นะครับว่า เอ๊ะเขาจะมีวิธีการเลี้ยงอะไรยังไงนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าก่อนที่จะหาสัตว์เลี้ยงเข้ามาเลี้ยงสักตัวหนึ่งเนี่ยควรหาข้อมูลแล้วก็ศึกษาพฤติกรรมอาหารการกิน แล้วก็วิธีการเลี้ยงดูของเขาให้ดีซะก่อนนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะมีราคาแค่หลักร้อยบาทเนี่ยแต่แต่ละสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็มีวิธีการดูแลที่แตกต่างกันออกไปนะครับอ่ะเรามาอันดับห้ากันเลยนะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วการจัดอันดับนี้จัดจากอะไรนะครับ บอกเลยนะครับว่าจัดจากตัวเองล้วนๆเลยนะครับอ่ะไม่ต้องไปอ้างอิงที่ไหนนะครับ อันนี้คือจัดเองแล้วก็ทำคลิปเองนะครับอ่ะเป็นห้าอันดับที่เราคิดว่าเออนี่แหละเราเราอยากเลี้ยงเป็นอันดับที่ห้า สี่ สาม สองนี้นะครับอ่ะเริ่มกันที่อันดับห้าเลยครับ อันดับห้าเนี่ยหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักนะครับ หน้าตาของเขาเนี่ยจะคล้ายๆกับนกเขา ใช่ไหมเห็นไหมอ่ะลองซูมลงไปนะครับ นี่เลยนะครับ อันนี้เนี่ยเขามีชื่อว่า นกเขาไดมอนด์ครับท่านผู้ชมอ่ะหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือเป็นนกเขาเพชรนั่นเองนะครับ อันนี้มันยังเป็นนกเด็กนะครับท่านผู้ชม ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยเห็นไหมว่าที่ปีกของเขาเนี่ยมันจะมีลายคล้ายๆกับเป็นแบบกากเพชรแบบเป็นประกายเพชรอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าโตขึ้นเนี่ยเขาก็จะมีลักษณะที่ สวยขึ้นนะครับ จริงๆมีหลายสีมากนะครับ โดยเฉพาะในต่างประเทศ แต่อันนี้ก็เอามาให้ดูเป็นบางส่วนนะครับ แล้วก็ถ้าเขาโตขึ้นนะครับ พร้อมผสมพันธุ์หรือว่าพร้อมที่จะวางไข่หรือออกลูกได้นะครับ รอบดวงตาของเขานะครับ จะมีเขาเรียกว่ามันจะเป็นขอบตาที่สีสดมากๆเป็นสีแดงหรือสีส้มนะครับ แล้วรอบดวงตาเนี้ยเองนะครับ ที่ใช้ในการแยกเพศของเขานะครับ แต่เนี้ยมันเป็นเป็นนกเด็กนะครับอ่ะโดยที่ตัวเมียนะครับ จะมีรอบดวงตาที่บางแล้วก็สดใสน้อยกว่าตัวผู้ ส่วนในตัวผู้เนี่ยจะมีเขาเรียกว่าจะมีรอบดวงตาเนี่ยที่สดใสกว่าแล้วก็หนากว่านะครับสำหรับนกนกเขาไดมอนด์นะครับ วิธีการเลี้ยงดูง่ายมากๆเลยนะครับ ก็คือเลี้ยงคล้ายๆกับนกเขาเล็ก หรือว่านกพิราบนกเขาใหญ่อะไรแบบนี้ครับเขาก็สามารถกิน millet กินข้าวฟ่างกินข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยได้เหมือนกันกับนกสวยงามที่เราเลี้ยงนะครับ แต่เขาจะกินเข้าไปทางเม็ดนะคะท่านผู้ชม นกตัวนี้เขาจะไม่ได้กระเทาะเปลือกเหมือนกับ นกชนิดอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นหงส์หยกเลิฟเบิร์ดกระจอกชวาอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้เขาจะกินเข้าไปทางเม็ด แต่สิ่งที่ควรเสริมก็คือ เสริมในส่วนของอาหารที่เป็นโปรตีน เช่น เสริมในส่วนของอาหารไก่เล็กนะครับ แล้วต่อมาก็คือเสริมในส่วนของพวก กลีบเปลือกหอยป่นนะครับ แล้วก็ทรายละเอียดกรวดหยาบอะไรอย่างเงี้ยครับ ให้เขากินเป็นอาหารเสริมนะครับ แล้วก็เสริมแคลเซียมเสริมอะไรเหมือนเลี้ยงนกปกติ แล้ววิธีการทำรังของเขาก็จะไม่ได้อยู่เป็นรังเหมือนกับเป็นรังหวายเป็นอะไรแบบนี้ โดยมากเขาใช้เป็นตะกร้านะครับ ก็คือเขาทำรังเป็นตะกร้า เขาอยู่แบบว่าเอ่อข้างบนจะโอเพนนะคะท่านผู้ชมนะครับ คล้ายๆกับนกเขาเลี้ยงเหมือนนกเขาเลยทุกอย่างนะครับ ราคาอยู่ที่ ถูกมากๆ ราคาอยู่ที่อย่างเนี้ยได้มาแค่ตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับอ่ะ แล้วราคาแต่มันก็แล้วแต่นะ อันนี้เป็นนกเด็กไง ถ้านกโตก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย บาทนะครับ ใครสนใจก็ลองไปดูได้สนามหลวงสองจตุจักรนะครับ หรือว่าตาม เว็บเพจต่างๆก็มีจำหน่ายนะครับอ่ะผ่านไปแล้วสำหรับอันดับที่ห้า ต่อมาเรามาดูอันดับที่สี่กันเลยดีกว่าอ้อลืมบอกข้อดีของอันดับที่ห้าไปอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเป็นนกที่เสียงเบามากๆเลยนะครับท่านผู้ชม หรือเรียกได้ว่าแทบไม่มีเสียงเลยนะครับนี่ตั้งแต่เลี้ยงมาเนี่ยนี่เอามาประมาณ สองอาทิตย์แล้วไม่เคยได้ยินเขาร้องเลยครับท่านผู้ชม ยังไม่รู้เลยเออเขามีเสียงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปแต่ถ้าโตอาจจะร้องแต่ก็คงร้องแบบนกเขาท่านผู้ชมคงไม่ได้ร้องดังนะครับต่อมาที่อันดับที่สี่กันเลยนะครับอันดับที่สี่เนี่ยหลายๆคนคงคุ้นหน้าคุ้นตา นี่เลย อันดับที่สี่ก็คือนกเลิฟเบิร์ดนั่นเองนะครับอ่าสำหรับนกเลิฟเบิร์ดนะครับก็อย่างที่หลายๆคนทราบกันดีเนาะจะเป็นนกที่มีสีสันสวยงามนะครับเขาได้รับฉายาว่าเป็น เจ้าแห่งสีสันนะครับอ่าสำหรับตัวที่เรามาให้ดูเนี่ยคู่นี้เนาะจะเป็นนกที่เลี้ยงมานานมากแล้วนะครับอย่างคู่นี้อายุประมาณเกือบสิบปีนะคะท่านผู้ชม เออเลี้ยงมานานแล้วแต่อันนี้จะเป็น นกเลิฟเบิร์ดไม่ขอบตานกเลิฟเบิร์ดเนี่ยเขาจะมีสองชนิดหลักๆก็คือแยกออกเป็นขอบตากับไม่ขอบตานะครับในปัจจุบันเนี่ย ขอบตาเนี่ยจะมีราคาที่ต่ำกว่านะครับราคาจะอยู่ที่ประมาณหกร้อยถึงแปดร้อยบาทส่วนในนกขอบตาเอ้ยส่วนเอาใหม่เมื่อกี้อะไรนะนกขอบตาราคาอยู่หกถึงแปดร้อยบาทนะครับส่วนในนกไม่ขอบตาเนี่ยราคาจะสูงขึ้นมานิดนึงนะครับบางครั้งก็จะอยู่ที่ประมาณแปดร้อยหรือบางบางสีเนี่ยอาจจะขึ้นไปถึงพันต้นๆได้นะครับก็ลองหาดูแต่ก็ยังถือว่าจัดอยู่ในราคาหลักร้อยอยู่นะครับอ่าสำหรับนกเลิฟเบิร์ดนะครับข้อเสียของเขาเลยจริงๆตั้งแต่ที่เลี้ยงมาก็คือ เรียกว่าข้อเสียได้ไหมล่ะมันก็เป็นนิสัยของเขาอะเนาะคือเขามีเสียงค่อนข้างดังเนาะยิ่งเราอยู่ในปริมาณมากๆเนี่ยถ้าเราอยู่ในคอนโดหรืออพาร์ตเมนต์หรืออะไรแบบนี้ก็อาจจะต้องเอ่อ เลี้ยงในจำนวนน้อยๆเนาะถ้าเลี้ยงในจำนวนมากเนี่ยก็อาจจะเป็นอะไรที่โดนร้องเรียนจากข้างห้องได้นะครับแต่ถ้าใครอยู่หมู่บ้านบ้านจัดสรรเนี่ยก็สามารถเลี้ยงได้ คือมันก็ไม่ถึงขนาดดังมากมายอะไรนะก็พอมีเสียงบ้างอ่า นะครับแต่ข้อดีของเขาที่เป็นข้อดีจริงๆเนี่ยก็คือเขามีสีสันที่สวยงามมากๆนะครับอันนี้ก็เป็นบางส่วนเนาะ เอามาให้ดู อาหารเขาก็เดี๋ยวถ้าใครอยากรู้เดี๋ยวคอมเมนต์เข้ามาแยกอีกทีนึงเนาะวันนี้คงไม่ลงรายละเอียดเยอะแต่อาหารเขาก็กินทั่วๆไปเนาะสามารถซื้อได้ที่ร้านอาหารสัตว์ทั่วไปเลยก็บอกเขาเป็นอาหารเลิฟเบิร์ดนะครับสำหรับเลิฟเบิร์ดเนี่ยก็ออกลูกง่ายเนาะแล้วก็เป็นนกที่เลิฟเบิร์ดอะเนาะคือพอเขาอยู่ด้วยกันสองตัวท่านผู้ชมเขาจะมีการแสดงความรักกันที่น่ารักมากๆไม่ว่าจะเป็นแบบการป้อนอาหารกันการไซ้ขนกันสิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้นกเลิฟเบิร์ดเนี่ยอยู่คู่กับวงการนกสวยงามไทยมา โอ้คิดว่าหลายสิบปีมากๆนะครับอ่ะ ผ่านไปแล้วนะครับกับอันดับที่สี่นี่สวยไหม นี่จะบอกว่านกเกือบสิบปีแล้วนะเดี๋ยวเราทำคลิปแยกดีกว่าถ้าใครอยากทำให้ทำคลิปแยกเกี่ยวกับเลิฟเบิร์ดคอมเมนต์เข้ามานะครับอ่า อ่ามีเสียงเห็นไหมมีเสียงเล็กน้อย แล้วเราไปต่อกันที่อันดับที่สาม อันดับที่สามเนี่ยต้องบอกว่าไม่มีรูปเนาะเดี๋ยวไป research รูปขึ้นให้นะครับอันดับที่สามเนี่ยคือนกซีบร้าฟินนั่นเองนะครับสำหรับนกซีบร้าฟินเนี่ยก็เป็นนกในตระกูล ฟินเนาะเป็นนกที่ราคาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อยบาท หรือว่ามีเป็นราคาหลักพันก็มีนะครับถ้าเป็นสีสูงๆพวกแบบสีส้มสีเอ่ออะไรอะสาม black สาม บี อะไรแบบนี้ครับก็มีเนาะนกซีบร้าฟินเนี่ยก็เลี้ยงง่ายมากๆก็คือกินเกี่ยวกับพวกแบบ millet นะอาหารฟินอะไรแบบนี้ครับวิธีการเลี้ยงก็ ง่ายๆแล้วก็ออกลูกเก่งด้วยนะครับใครสนใจก็ลองไปหาดูได้นะครับเดี๋ยวเรามีรูปแล้วก็วิดีโอขึ้นให้ดูอ่านะครับ ไปต่อกันที่อันดับที่สองกันเลยดีกว่านะครับ แทนแทนอันดับที่สองเนี่ยเราเคยทำคลิปแยกไปแล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชมอ่านั่นก็คือนก หงส์หยกฮอลแลนด์นั่นเองนะครับสำหรับนกหงส์หยกฮอลแลนด์เนี่ยปัจจุบันราคาจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถึง สามร้อยบาทหรืออาจจะทะลุไปถึงแบบพันสองพันสามพันได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่สีแต่เราเอาราคาแบบสีเบสทั่วไปเนาะก็คืออยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยบาทหาซื้อได้ตามจตุจักรสนามหลวงสองทั่วไปนะครับนกหงส์หยกฮอลแลนด์เนี่ยก็เป็นนกอีกชนิดหนึ่งที่มีสีสันสวยงามเนาะอึดถึกทนนะคะเพาะง่ายลูกดกสามารถสร้างเป็นอาชีพเสริมได้นะครับข้อดีก็มีมากมายเลยนะเราน่าจะพูดไปแล้วในคลิปที่แล้วเนาะแต่ข้อเสียของเขาก็มีเหมือนกันนะครับก็คือก็แอบเสียงดังนะแต่ยังน้อยกว่าเลิฟเบิร์ดอะแต่เอ่อมากกว่าพวกตระกูลฟินตระกูลแบบนกเขาไดมอนด์ตระกูลแบบซีบร้าฟินกระจอกชวาอะไรอย่างเงี้ยถือว่าหงส์หยกดังกว่าแล้วถ้าอยู่เยอะๆก็ถือว่าก็มีเสียงเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะถ้าอยู่น้อยๆตัวสองตัวก็ไม่เท่าไหร่อ่าชิวๆเบาๆใช่ไหมเบเบเลี้ยงง่ายเลี้ยง ออกลูกง่ายใครเลี้ยงก็ออกลูกท่านผู้ชมก็ถ้าใครอยากดูอาหารเสริมอยากดูอะไรก็ลงไปแล้วเนาะคลิปที่แล้วลองไปเปิดดูกันได้คลิปเปิดโลกนกหงส์หยกลูกดกเลี้ยงง่ายสร้างรายได้เสริมนะครับเข้าไปดูกันได้อ่า มาต่อกันที่อันดับหนึ่งกันเลยดีกว่านะครับอันดับหนึ่งสำหรับ VEE ONE Farm คงเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากนก กระจอกชวานั่นเองนะครับอ่าแผ่นแทนมานี่เลยไหม มาแบบพิเศษคนอื่นมาในกรงบล็อกอันนี้ยังต้องแตกต่างนะครับสำหรับนกกระจอกชวาเนี่ยเป็นนกน่าเลี้ยงมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมเนื่องจากว่าเขาเนี่ยมีเสียงที่ค่อนข้างเบาปัจจุบันเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณสามร้อยถึงหกร้อยบาทนะครับแล้วแต่สีแล้วแต่อายุแล้วแต่ช่วงเวลานะครับก็เชื่อว่าคงไม่ต้องบอกอะไรกันมากแล้วล่ะสำหรับนกสายพันธุ์นี้นะคะเพราะว่าทำคลิปไว้เยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นการป้อนการฝึกการอะไรต่างๆก็ลองย้อนเข้าไปดูได้นะครับอันนี้ก็เป็นเจ้าวีนั่นเองนะครับนี่เห็นไหมเชื่องมากนะคะท่านผู้ชม นกกระจอกชวาเนี่ยก็จะมีสีสีหลักๆเนาะก็มีสีดำสีขาวสีโอวัลตินสี silver อย่างเจ้าตัวเนี้ยเจ้าวีเนี่ยเป็นสี silver